สวัสดีครับนายเบสลูกเดิมนะครับวันนี้มารีวิวชุดไฟเดิม cbr นะครับไล่ใส่โครงโซนิคนะครับ มี2แบบให้เล่นกันนะครับ มาชมกันครับประมาณนี้นะครับ ชุด ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสั่งไป2ชุดนะครับ นี่ครับแบบว่าไฟเลี้ยวอะไรขึ้นหมดครับ ไฟเลี้ยวติดหมดทุกอย่างนะครับนี่ครับ2เส้นนี้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายครบหมดทุกอย่างนะครับใส่โครงโซนิคตรงรุ่น ชุดไฟเดิมแท้ cbr ปลั๊กแท้นะครับ นี่เป็นปลั๊กแท้ทำนะครับ ปลั๊กเดิมแท้นะครับ แล้วก็มีชุดนี้นะครับ เป็นชุดไล่เบานะครับ ไฟท้าย มีไฟท้ายกับไฟหน้านะครับ นอกนั้นไม่เอานะครับไล่เบา ประมาณนี้นะครับ นี่ครับดูหน้าครับ ปลั๊กนี้แค่นี้ครับไล่เบา มีไฟหน้า แล้วก็สตาร์ท กุญแจครับแค่นี้ครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นไฟเลี้ยวครบทุกอย่าง ประมาณนี้นะครับ ใครหาอยู่สกิดมาได้นะครับรู้เรื่อง